ของรีสอร์ทหรูแห่งหนึ่งภายในอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ อำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีบุกรุกในพื้นที่ป่าแล้วก็มีการออกนส.3 โดยมิชอบพื้นที่บางส่วนนั้นมีการปลูกสร้างและก่อสร้างในพื้นที่ที่ออกนอกนส.3 ด้วย ล่าสุดนั้นมีการตรวจสอบโดยสปป.4 กอรมนพร้อมด้วยปปช.ลงพื้นที่บริเวณรีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็เป็นการตรวจสอบโดยศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ 4 กอรมนนำโดยพันเอกพงษ์เพชรเกศสุภะพร้อมด้วยปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีสุนันทาจำปาเงิน แล้วก็กลุ่มงานทุจริตของปปช.ในการตรวจสอบเพื่อลงตรวจสอบพื้นที่ตามที่มีการร้องเรียนว่า พื้นที่รีสอร์ทแห่งนี้ได้มีการขออนุญาต แล้วก็มีการขอนส.3 ขออนุญาตก่อสร้างแต่ว่าพื้นที่การก่อสร้างนั้นได้ลุกล้ำออกไปนอกแนวนส.3 มีการตรวจสอบโดยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดกาญจนบุรีสุนันทานั้นบอกว่าได้มีการเรียกข้อมูลจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องแล้วและได้รับการชี้แจงจากท้องถิ่นในบางส่วนว่าพื้นที่ของการปลูกสร้างที่ดินเนี่ยได้รับการถมให้สูงขึ้นมีการลุกล้ำ ทับแนวเขตที่ดินที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิต อนุญาตให้เขื่อนศรีนครินทร์ใช้เพื่อที่จะเป็นแหล่งเก็บกับน้ำแล้วก็เพื่อชลประทานและก็ผลิตพลังงานไฟฟ้าและเพื่อสาธารณประโยชน์ส่วนที่มีการออกนส.3 บางส่วนนอกพื้นที่เป็นพื้นที่ลาดชันกรณีนี้มีการรังวัดแนวเขตมีการขออนุญาตการก่อสร้างแพพักการขออนุญาตพื้นที่ก่อสร้างอาคารสิ่งปลูกสร้างต่างๆก็มีการชี้แจงว่ามีการขออนุญาตแต่เบื้องต้นเนี่ยเป็นการชี้แจงเบื้องต้นนะแต่ปปช.จะตรวจสอบว่าการออกนส.3
ค่ะ
ในครั้งนี้เนี่ยออกโดยถูกต้องหรือไม่เจ้าหน้าที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือไม่ปปช.จะดำเนินการตรวจสอบในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ